ดูดวงราศีธนูสมบัติอยู่ที่ไหน เทวดามาบอกปี 2567 อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ชาวราศีธนูมีความโดดเด่นด้วยบุญกุศลวาสนา เป็นเทวดามาจุติทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านจะเป็นข่าวดีบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สมบัติที่ไหนอยู่ตรงไหนรีบไปขุดขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็ถือว่าเป็นสมบัติได้ทั้งนั้นนะครับ บ้านที่ดินรถถือว่าเป็นสมบัติ จะหนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดปัญหาต่างๆ มุ่งตรงไปข้างหน้าศัตรูหมู่มารการริเริ่มการประดิษฐ์ประดอยนะครับ ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา การจัดแจงตามแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับท่านควรที่จะต้องทำตามกฎครับกฎแบบแผนโลกมนุษย์มีโลกสวรรค์มี แล้วโชคชะตาของท่านจะได้สมบัติก้อนใหญ่ ปี 2507 ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มุ่งตรงไปข้างหน้า อาถรรพ์ต่างๆนะครับมาลายหายไปสิ้นนะครับข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ เงินทองไหลมาเทมาลูกโลกผสมเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายองค์เทพเข้ามาจัดเต็มเข้ามาหนุนนำโชคชะตา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดนะครับ สุขสันต์หรรษาแช่มชื่นราบรื่นนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนอนไม่หลับกับปัญหาต่างๆนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ การประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เจอปัญหาต่างๆก็เป็นผู้ให้นะครับ ยังไงผู้ให้ก็ใหญ่กว่าผู้รับ ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีบังเกิดขึ้นจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทองไหลมาเทมา เตรียมตัวมีเฮ จะร่ำรวย จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนานะครับ รู้สึกปกปิด ปิดกั้น ซ่อนเร้น ปัญหาต่างๆ บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะหนุนนำนะครับ องค์เทพเทวดาฟ้าดิน มีดดาบล้อมรอบ ปิดกั้น ปิดหูปิดตา ครับการกังวลกระวายการกระสับกระส่ายการที่ท่านนอนไม่หลับการที่ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจบารมีวาสนาเกิดความตึงเครียด ครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดความตึงเครียด นะครับปัญหาเกิดการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับผม ใครบางคนจิตใจนิสัยไม่ดี คอยกลั่นแกล้งคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์เรื่องเร้นลับเรื่องอาถรรพ์ มันทำได้ทุกอย่างทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ครับต้องแบกภาระไว้หนักหน่วงเกินตัว ครับราศีธนูเตรียมตัวนะครับเทวดามาบอกถึงเวลารวยของท่านแล้ว แต่ว่าท่านหลบหลีกให้ดีนะครับกับเรื่องราวต่างๆเพราะจะเจ็บปวดรวดร้าวกับใครบางคนที่เป็นศัตรูของท่าน นะครับควรที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นนะครับอย่าให้เขารู้ภายในอย่าออกภายนอกอย่านำเข้ามานะครับเล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบนะครับใช้เล่ห์กล นะครับ การมองการไกลถึงอนาคตการมองกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาดวงเศรษฐีจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับกราบไหว้องค์ปู่ดีๆ นะครับดวงชะตานะครับการริเริ่มตกตำแหน่งบุญ ครับเมื่อบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองเศรษฐียาจก การริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีมุ่งตรงไปข้างหน้าทะเยอทะยานปราบศัตรูหมู่มาร ศัตรูหมู่มารท่านได้มองหาและได้ปรับปรุงแก้ไขหรือยัง ครับโชคชะตาปี2507ขอทำนายว่าท่านจะได้สมบัติ ครับจนทำให้ท่านฮุกเหิมมีอำนาจมีบารมีมีวาสนา ครับแต่บอกได้เลยว่าสมบัติในครั้งนี้อาจจะโดนบีบบังคับมีข้อแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น ครับซ้ายสามวาขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับประหัตประหารศัตรูหมู่มาร นะครับ เรื่องแห่งโชคชะตาแห่งกฎแห่งกรรมเจ้ากรรมนายเวรก็ตามติดนะครับแต่ว่าปีนี้ได้ผ่านพ้นไปหมดแล้ว เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์กล ทำให้ท่านสับสนงงงวย นะครับบางคนมันจิตใจมันโหดเหี้ยมอำมหิต น่ากลัวเป็นอย่างมากท่านควรที่จะต้องหลบหลีก นะครับน่ากลัวเป็นอย่างมากที่สุด นะครับคนที่มีอาถรรพ์อยู่ในตัว เรื่องมนต์เสน่ห์เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสมบัติของท่านท่านควรที่จะได้มาแล้วก็ควรปกปิดซ่อนเร้น ถ้าท่านจะเชื่อว่าจะจริงหรือไม่จริงท่านควรที่จะต้องหลบ นะครับหลบหลีกกับปัญหาต่างๆมุ่งตรงไปข้างหน้าปราบศัตรูหมู่มารเกิดความตึงเครียด ครับการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่งถอนลมหายใจเพราะว่าท่านมีบุญกุศลวาสนาจึงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ครับคู่ครองสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จร่ำรวยแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะต้องต่อสู้ไปตลอดชีวิตเพราะว่าคู่ศัตรูหมู่มารเป็นคนใกล้ตัว เบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตาแก้ไขได้ยาก ด้วยดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนานะครับตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ นะครับจะมีแสงสว่างส่งมาสู่จันทร์พระสุธาส่งมาสู่พื้นพระสุธาตัวท่านนั่นเอง ท่านเตรียมตัวเฮ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองเจริญรุ่งเรืองมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด สุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี การที่ท่านอยู่บ้านควรที่จะต้องจัดฮวงจุ้ยจัดแจงให้ดีให้รอบคอบและดวงชะตาจะเปิด การปิดกั้นกับปัญหาต่างๆเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับตัวท่านทำให้ท่านไม่สุขสมสมหวังดังใจหมาย มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาระแวดระวังนะครับปัญหาต่างๆเกิดความไม่สบายใจ ง่วงหาหาวนอนนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับเงินทองจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ก็เข้ามาสิครับ มุ่งตรงไปข้างหน้าประหัตประหารศัตรูหมู่มารข่าวดีจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่านในกลางปี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่รู้สึกน้อยใจในโชคชะตาชีวิต ปรับปรุงแก้ไขกับปัญหาต่างๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาสายยานเทพหนุนนำโชคชะตาท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับกระวนกระวายนอนไม่หลับกระสับกระส่ายการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับเจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งครอบครัว เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จมุ่งตรงไปข้างหน้าปราบศัตรูหมู่มารให้มาลายหายไปสิ้น การใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบนะครับผมปัญหาต่างๆให้เกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองจะไหลมาเทมาเมื่อคู่ครองของท่าน ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับได้รับข่าวดีจากแดนไกลเงินทองไหลมาเทมาข่าววิวาข่าวมงคลจะเข้ามาในท้ายปี ครับเกิดความแข็งแกร่งความตั้งมั่นความเอาจริงเอาจังความอึดอัดครับอะไรที่แกร่งเกินไปก็จะทำให้ท่านอึดอัดได้ ดวงชะตาของท่านจะรื่นเริงสังสรรค์มีคนคอยประจบประแจงเลียแข้งเลียขาในท้ายปี ครับผมเจ้ากรรมนายเวรก็จะตามติดเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวท่านนะครับในเมื่อโชคชะตามาความเร่าร้อนเข้ามานะครับผมการปรับปรุงแก้ไขการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับจะได้รับแต่เป็นรองเขา นะครับปัญหาต่างๆที่โดนบีบบังคับเริ่มที่จะคลี่คลายเงินทองไหลมาเทมาทุ่งข้าวเหลืองอลาม ครับรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านครับม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้าแต่โดนกดทับเอาไว้ ครับไม่ใช่เรื่องของท่านเลย ไม่ใช่เรื่องของเรา มันเข้ามายุ่งกับเรา เขามาทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจ ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ